มองเข้าไปลึกๆเห็นแต่ความทุกข์ระทม ความจริงไม่อภิรม มายาครอบคลุมไปเกือบทั่วอาณานิคม ได้แต่ตั้งคำถามว่าเกิดสิ่งใดทำไมจึงเปลี่ยนกันไปหมดที่เขาเดินมาไกลจนไม่มีใครสนว่าเหตุผลมันคืออะไร อ่าอ่า check it สัจจะไม่ถือเป็นที่นิยม หน้าตาไม่สาไม่สวยเหมือนคนเป็นเท้าแสนปม ตั้งคำถามด้วยความคิดที่แสนคมจริงๆสังคมรังเกียจกูหรือกูรังเกียจสังคม หิวก็ไม่ได้กินยามง่วงก็ไม่ได้นอน จ่ายกันเกินตัวด้วยสินทรัพย์เงินผ่อน เอาเงินในอนาคตออกมาใช้ก่อนยังเสือกจะฉีกยิ้มแล้วบอกว่าได้ลดหย่อน ซื้อก่อนใช้ก่อนแล้วล้ำก่อน สุขตอนที่เอาแล้วค่อยไปเศร้าตอนที่ผ่อนน่ะสังคมมันเพี้ยนหรือสมองกูมันกร่อน เพราะว่ากูหัวแข็งหรือมึงกันแน่ที่หัวอ่อน เคยคิดไหมไอ้ร้านที่แดกกันบ่อยๆ แดกเพราะโฆษณาหรือว่าไปแดกเพราะมันอร่อย เย็ดแม่อย่าหาว่าพูดหยาบถอยยังกับน้ำล้างตีนเพราะรสชาติแม่งสุดกร่อย ได้แต่ตั้งคำถามว่าเกิดสิ่งใดทำไมจึงเปลี่ยนกันไปหมดที่เผาเดินมาไกลจนไม่มีใครสนว่าเหตุผลมันคืออะไร คุยกับตัวเองน้อยไปหรือเปล่า ถามตัวเราเองว่าต้องการจริงหรือเปล่าเราโดนสังคมหลอกเอาหรือเปล่า ใช้หัวคิดไม่ใช่หัวคุยหรือหัวเข่า คนดูก็ชอบดูนมหรือหัวเน่า แล้วมึงสงสัยทำไมวงการบันเทิงมันเหมือนเต่า เปิดนมเปิดตูดแล้วย่อเข่าทำมากี่รอบก็ขายดีเหมือนเก่า แล้วมันไปเกี่ยวกับสินค้าตรงไหนวะ นางแบบไม่สวยคือของห่วยใช่ไหมวะ แยกแยะหรือมีสติได้ไหมฮะอย่าให้กูหมดศรัทธากับชาวกัญชาได้ไหมอะ ทำนาทำไร่แล้วพึ่งคุณใส่ยะผลผลิตของพืชผมว่าไม่เกี่ยวกับคาถาพระที่พึ่งทางใจ อันนี้เข้าใจนะ แต่พอคุณเริ่มงมงายผมว่าตรงนี้มันเริ่มไม่ใช่แล้ว ได้แต่ตั้งคำถามว่าเกิดสิ่งใดทำไมจึงเปลี่ยนกันไปหมดที่เผาเดินมาไกลจนไม่มีใครสนว่าเหตุผลมันคืออะไร
แม่กูว่าคนพวกนี้แม่งมีปัญหาเหี้ย
อ้อ
มุมมองและการใช้ชีวิตแยกแยะมั่งเว้ยอันไหนมายาไหนชีวิตจริง
อ้อ
ยี่สัตว์
ไม่เข้าใจแต่อยากอยู่อยากนั่งลง แต่ที่พวกเขาทำกูเกาหัวแล้วยืนงง จะเปลี่ยนแปลงแต่สุดท้ายกูเริ่มปลง อะไรอะไรก็ย้อนแย้งอันนี้กูพูดตรงๆ โทษมึงโทษกูหรือโทษใคร มันไม่สำคัญหรอกอยากโทษอะไรก็โทษไป เงินทองมันสำคัญกว่าจิตใจความรู้สึกตรงนี้มีค่าเป็นแบงค์ได้กี่ใบ ทุกกระแสมันมาไวไปไวไม่รู้ต้นสายปลายเหตุไม่รู้ที่มาที่ไป เหมือนเห็นควันไม่รู้จักกองไฟเทรนสังคมแปลกๆที่กูไม่รู้จัก ไป
คุณติกิจคะ ขณะนี้ดิฉันกำลังรายงานสถานการณ์การปะทะกันระหว่างสองตระกูล มองตระกูล
ยาวมืออาชีพไม่ว่ายังไงก็ตามอย่าปล่อยมือจากสิ่งที่คิดจะทำแค่แค่มึงยังไม่รู้จักตัวเองดีพออย่าไปแค่ไอ้พวกปากปีจอเพราะยังไง the show must go on. มันยังไม่จบมันมาแค่เพียงครึ่งทางและจะให้วางมือลงกูคงไม่ยอมถึงมีที่คลุกคลานบ้างไม่มีเน็ตไม่มีเน็ตไม่มีหยุด The show must go on นี่ไม่ใช่วันสุดท้าย ไม่ว่าใครก็ตายเป็น และกูยังคงหายใจ อย่างนั้นก็ต้องเดินต่อเพราะ หากมึงเป็นมืออาชีพพอล้มลงไปมึงคงไม่รอลุกขึ้นมาทำหน้าที่ต่อดันทุลังแบบไม่ต้องรอเพราะมีอีกหลายร้อยสายตาคอยจับจ้องมาอุปสรรคและขัดล่องชีวิตมึงจึงขัดข้องแม้จะรู้ว่ามันไม่แฟร์แต่ก็ไม่มีที่ให้มึงร้องงอแงเช้าวันนี้มึงจะถูกลอยแพเพราะนี่คือชีวิตที่มึงต้องดูแลไม่มีเดี๋ยวไม่มีคำว่าแต่ถ้ามึงรอจังหวะก็ได้แต่รอจนแก่เอายังไงมึงก็เอาให้แน่เพราะแม่ไม่ได้คลอดมึงมาให้แพ้ So what เจ้าอย่าผีผามยอมแพ้สักว่าสิ่งไม่เที่ยงแท้แม้แต่ร่างกายมึงก็ไม่เยี่ยมมัวแต่ห่วงความสบายในนาทีสุดท้ายจีซัดยังไม่ยอมพ่ายแม้ว่าร่างโดนตรึง มันยังไม่จบมันมาแค่เพียงครึ่งทางและจะให้วางมือลงกูคงไม่ยอมถึงมีที่คลุกคลานบ้างไม่มีเน็ตไม่มีเน็ตไม่มีหยุด The show must go on นี่ไม่ใช่วันสุดท้าย ไม่ว่าใครก็ตายเป็น และกูยังคงหายใจ อย่างนั้นก็ต้องเดินต่อ ล้มสะดุดแค่เจ็บหัวเข่าช้าแต่ชัวร์กูไปแบบเต่าเลือดจะไหลไม่ต้องไปทำหน้าเศร้าเพราะเลือดกับกูนะเพื่อนเก่าความเจ็บป สนิทกัน ความอดทนสนิทกัน ความพยายามยังผูกพันถึงแม้มีมารมากีดกันอัตตาหิอัตโนนาโถช็อตหัวใจให้มันจำให้ได้โทวัดต่อไปแล้วก็ปลอดภัยโซวัดแล้วจะได้อะไรล่ะโท The show must go on spirit กูยังรุ่มร้อนหนักแน่นเหมือนกับพุ่มค้อนไม่ต้องให้ใครมาอุ้มช้อนอ่ะ วันหนึ่งมึงจะเข้าใจตรงจุดหมายที่ยาวไกลแค่มึงเดินไปแล้วไม่ถอดใจกล่อง ความสำเร็จมันดิ้นได้ยึดไว้อย่าสั่นคลอนอดทนและอย่าไปใจอ่อน